คลิปนี้นะคะเราจะมาตีผ้าที่ตรงเนี่ยค่ะให้โค้งตามแบบ ของเราอันนี้คือพี่หงลอกแบบออกมาใส่ อย่างนี้เพื่อที่เดี๋ยวตอนเราปูกาวเนี่ยเราจะต้องใช้ตัวนี้เป็นตัวบังคับผ้า ตอนปูกาวไม่ให้เขาเสียทรงนะคะ ทีนี้พอเราได้แนวเส้นที่เราจะต่อเนี่ยค่ะผ้าเขาลายมากกลิ้งไปก็จะไม่เห็นนะคะ เราจะใช้วิธีขีบค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ตรงนี้เขาเล็กใช่ไหมคะเราขีบแค่ขีดเดียวพอ มุมตรงนี้เขาจะเล็กคือพอเราจับตรงนี้ อย่างนี้ ตรงนี้ อย่างนี้ เห็นไหมก็เขาก็จะค่อยๆโค้งโค้งตามที่เราต้องการนะคะทีนี้วิธีเย็บนะคะ ใช้ได้สีอะไรก็ได้ค่ะแต่ว่าอย่าเพี้ยนเกินไปนะคะอันนี้พี่หงก็ใช้ได้ที่ อยู่ในกระสวยอยู่แล้วจะได้ใช้ของเก่าไป อันนี้ที่เราขีดเดียวใช่ไหมคะแล้วเวลาเราเย็บ เราจะต้องเย็บ ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็เดินฝีเข็มถี่หน่อยนะคะ เราจะได้ไม่ต้องย้ำ แล้วตรงนี้เราก็จับที่เราทำขีดสองขีดเนี่ยค่ะให้เขาตรงกัน ระวังผ้าจะไถนะคะเราก็ต้องไล่ผ้าเขาเนี่ยกลับไป แล้วถ้ากลัวไม่ตรงก็อย่างนี้ค่ะ จากจุดนี้ใช่ไหมคะ เดินมาอย่างนี้เลยเราไม่ต้องไปขีดช็อคนะคะ พี่หงจะย้ำตรงช่วงจังหวะลายที่เราต้องการ นิดเดียวพอนะคะ เดินมานี่เลยนะคะตรงที่เรา ขีดสองขีดเนี่ยค่ะ ตรงนี้จะย้ำนะคะเพราะว่าจังหวะลายเนี่ย จะใช้แค่ตรงนี้ส่วนนี้ไม่ได้ใช้ค่ะ ออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เขาก็จะค่อยๆเลี้ยวนะคะอันนี้อันที่สองนะคะ จากจุดนี้นะคะ แล้วก็หาจุดนี้ จับสองตำแหน่งให้ตรงกันก่อนแล้วค่อยปักเข็มนะคะ พยายามให้เขาอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ เขาจะได้โค้ง คืออย่าให้เพี้ยนมากนะคะ เพราะเพี้ยนนิดหน่อยเนี่ยเราพอดัดได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปอัดกาว แต่ถ้าเพี้ยนเยอะเนี่ยมันก็จะบิดนะคะ ทรงเขาก็จะเริ่มโค้งละ ลองดูซิว่า ลองมาวางทาบบนนี้นะคะ อันนี้ก็จะเหลืออีก2ล็อกตรงนี้นะคะ